ก็วันนี้เป็นวันแรกที่จะใช้ Dji Osmo Action ไฟว์ นะคะ อัดคลิปเล่าเกี่ยวกับ ผู้หญิงสามีต่างชาตินะคะ แล้วเผอิญรุ่นนี้ขาเขามันไม่ได้มาด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ไม่รู้ว่า รูปเป็นไงบ้างเอ่ยในไกลหน่อย ก็ขอโทษนะคะ กล้อง สวัสดีค่ะ ปนุษนะคะ ก็เราจะมาเล่ากันต่อเรื่อง ปนุษ ออกมาจาก บ้านคุณชายนะคะ เราก็มีประเด็นที่ว่า ต้องเก็บของนะคะ ก็ปนุษก็ตั้งแต่ออกมา ก็มานั่ง สงบจิตสงบใจ ใช้คำว่ามานั่งสงบจิตสงบใจ เพราะว่า มันช็อกกันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องออกมาจากตรงนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยรู้จักปนุษนะคะ Nice to meet you นะคะปนุษอยู่แคนาดานะคะ อยู่โตรอนโต ตอนนี้อยู่มิสซิสซากา ก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องผู้หญิง คนนี้นะคะ เรื่องของปนุษนี่แหละค่ะ เรื่องจริงแล้วก็เกิดจริงนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ปี สองพัน สองพันหนึ่ง นะคะ ก็ได้แต่งงานกับสามีต่างชาติมานะคะ เขาเป็นคนแคนาดานะคะ แคนาเดียนก็เลยมาอยู่ที่นี่ มนุษย์ได้ไปเรียนเป็นเชฟนะคะ แล้วก็ไปเรียนเกี่ยวในด้านของ ความสวยความงามนะคะ แล้วก็ได้ไปเรียน นวดไทยนะคะ แล้วก็ได้มาเปิดร้านของตัวเองนะคะ ได้มาเปิดร้านของตัวเอง เปิดได้สองปีนะคะ แล้วก็ต้องมีการปิดลง ปิดธุรกิจลง เพราะด้วยหลายๆสาเหตุนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามช่องป้านุชนะคะ ก็ ขอบคุณมากเลยค่ะ very thank you very much เลยค่ะ ที่อุตส่าห์กดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาแบ่งปันความคิดเห็นกันนะคะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ เผื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์หรือเป็นเรื่องบอกเล่านะคะ ฟังแก้ แก้เซ็งอะไรก็ได้นะคะ มันก็เหมือน หนังสือนิยายเล่มหนึ่งถูกไหมคะ ที่เวลาสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องไปซื้อมาอ่าน แต่ตอนนี้โลกยุคนี้ก็คือแค่มานั่งฟังนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ feedback กันบ้างก็โอเคนะคะ ปนุษไม่ซีเรียสชอบด้วยซ้ำนะคะ ชอบอ่านนะคะ ก็ขอบคุณมาก love you love you นะคะ ก็นี่คือเรื่องราวนะคะ ก็คือ เรียนเป็นเชฟมานะคะ แล้วก็มีประเด็นกับสามีมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เรื่องพาจะชวนเข้าติดคุกเจอตำรวจตลอด แล้วก็เขาก็เริ่มดื่มเยอะ เพราะว่าเขาอ้างว่าเขาขับรถไม่ได้ นะคะ แล้วก็ประมาณว่า หยาบคายใช้คำว่าอะไรหยาบคายหยาบคายกับมนุษย์ขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะ ปี สองพันเก้า คริสต์มาสเขาเรียกว่า the last Christmas ใช่ไหมคะก็จัดงาน นะคะจัดงาน ปนุษเนี่ยจะเป็นคนดูแลทุกอย่างหมด ไม่ใช่เรื่องว่าอาหารนู่นนี่นั่นแล้วแต่จัดบ้านตกแต่งบ้านก็จัดอะไรไม่ได้มากนะคะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะพวกสิงสาราสัตว์อะไรแล้วแต่ที่เขาขนมาจากประเทศไทยนะคะอันนี้ก็คือ เรื่องของเขาถูกไหมคะแต่ประเด็นก็คือว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพื่อนป้านุชมาแขกเริ่มเต็มบ้านก็ทุกคนนั่งตรงไหนได้ก็นั่งใช่ไหมคะ ประมาณว่าเพื่อนป้านุชมาเราก็นั่งคุยกัน นะคะแต่ก่อนนั้นสิก่อนนั้นที่เขาหยาบคายป้านุชก็คือเราก็ทำกับข้าวนะคะป้านุชก็อยากแบบ enjoy เปิดไวน์สักขวดนึงนะเพราะเราเห็นว่าเออเราก็มีไวน์อยู่อะไรประมาณนี้เราก็ความที่ว่า เป็นวันปาร์ตี้เราก็ไม่อยากซีเรียสแล้วบอกเฮ้ยที่รัก ขอชิมไวน์สักขวดสิจริงๆเราไม่ต้องขอก็ได้นะคะเราหยิบได้เลยแต่ประมาณว่าเราก็อยากเล่นกับเขาเข้าใจไหมคะแล้วก็เขาก็บอกว่า เธอจะเอาขวดไหนบอกขวดนั้นอะขวดที่สูงที่สุดเขาบอกขวดนั้นมันแพงบอกนั่นแหละขวดนั้นฉันจะเอา ขวดนั้นมันแพง เราก็บอกฉันจะดื่มขวดนั้น เขาบอกว่าดื่มไม่ได้ เอ้าทำไมจะดื่มไม่ได้ฉันจะเก็บไว้ให้แขก ปนุษนะ จุกแบบแล้วไอ้ไอ้คนที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทั้งเก็บทั้งกวาดทั้งจัดเนี่ย ดื่มไม่ได้ แต่เขาจะเก็บไว้ให้แขกแต่เขาไม่ให้เราคุณเข้าใจความหมายไหม เขาจะต้องให้เรา ลำดับที่หนึ่ง number one ถ้าไม่มีเรา งานที่จัดก็จะไม่มีขึ้น ทั้งเก็บทั้งกวาดทั้งซื้อทั้งทำความสะอาดทั้งต้อนรับแขกแต่แค่ไวน์ขวดเดียวเนี่ย ที่เขาบอกว่าราคาแพง เก็บไว้ให้แขก ให้เราดื่มไม่ได้ แขกก็คือแขกนะคะแต่เมียนี่น่าจะ number one เข้าใจไหมคะ number one ปนุษเก็บละ โอเค แต่ปนุษก็หยิบมาอยู่ดีแหละคือเขาเดินออกไปปุ๊บปนุษดึงออกมาเลยค่ะสองขวดขวดนี้แพงใช่ไหมขวดนี้แพงขวดไหนแพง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 ปนุษหยิบมาหมดเริ่มโมโหแล้วไงเริ่มโมโหแล้วใส่ลมณ์หน่อยนะ <laughs> ใส่ลมณ์หน่อยนะ วันนี้สวยด้วยใส่อารมณ์หน่อยแบบสวยเราต้อง นิดนึง ใช่ไหมฮะปนุษก็หยิบหยิบหยิบก็เปิด คุณชายก็เดินเข้ามาในครัวเขาก็มองหน้า พูดว่าไม่ฟังบอกไม่ฟังฉันมีสิทธิ์ ปานี่ปาร์ตี้นี้ถ้าไม่มีฉันมันก็จะไม่เกิดขึ้น ปนุษก็ทำไป นะเขาก็คงยังไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับเราเพราะว่าเขาก็ต้องรับแขกหลังบ้านแขกเริ่มทยอยมาแล้ว จนงานไปเรื่อยๆทุกคน happy เหมือนเดิมอาหารไทยเราสุดยอดอยู่แล้วผัดไทย ลาบหมูอะไรไก่ผัดเม็ดมะม่วงที่คุณชายเขาชอบนะคะต้องมีไก่ผัดเม็ดมะม่วงต้องมี ทำใส่ถาดใส่ถาด เหนื่อยนะคะ ไหนจะต้องเปิดร้าน ก็ฝากเด็กเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้จะไม่มา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยช่วงวันคริสต์มาส Christmas Eve Boxing Day เนี่ยอาจจะเปิดครึ่งวัน แต่ส่วนใหญ่ถ้าวัน Holiday พวกเนี้ย เราจะไม่เปิดกันอยู่แล้ว ตามปกตินะของธุรกิจที่นี่ เราก็ประมาณว่า ต้องเอาหมาเนี่ยไปฝากไว้ เอาไอ้ลักกี้ไปฝากไว้ เพราะว่าค่อนข้างคนเยอะ เราก็ไม่อยากให้หมามันร้อง ให้ให้ลูกหมามันร้อง แล้วเราก็สงสารเขาด้วยอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยแบบเออแยกดีกว่า ก็มีแต่แมว ถูกไหมคะ ก็พอเพื่อนมาป้านุชก็ enjoy ก็ยังดื่มไวน์อยู่ ถูกไหมคะ ก็ดื่มไวน์ก็ไม่ได้เมาอะไรก็แบบจิบจิบอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากเสียมารยาทเมาก่อนแขกมันน่าเกลียด แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งค่ะ มีอยู่คนหนึ่งที่เมา กว่าทุกคน ทายสิใคร คิดว่าไม่ต้องทายหรอก ทุกคนน่าจะรู้อยู่ก็คือคุณชาย เจ้าของบ้าน ผัวป้านุชนะ ไอ้เมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเราก็รู้เขาของเมาของเขาทุกวันอยู่แล้ว แต่เผอิญวันนี้เมาแล้วก็เสียมารยาทกับเรา ที่บ้านเก่าป้านุชเนี่ยมันจะเป็นชั้นลอยถูกไหมคะ ก็คือถ้า ห้องเอ่อห้องอาหารสิ แล้วก็ถ้ามองมาจะเป็นห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ มันจะเป็น มีคนนั่งตรงนี้ใช่ไหมถ้าคุณยืนตรงเนี้ยคุณก็จะมองเห็นได้ ป้านุชก็นั่งอยู่กับครอบครัวเขาพี่น้องเขาพ่อแม่เขาก็อยู่ข้างล่าง แล้วก็คุณชายเขาก็ เกิมแล้วค่ะ ได้ได้ได้อารมณ์แล้วหน้านี่แดงมากเลย ตะโกน ลงมาข้างล่าง โดยไม่เกรงใจใครๆ แม้กระทั่งญาติพี่น้อง คือคือญาติพี่น้อง แต่เราแล้วก็แขกของเรา แล้วก็เพื่อน นี่มันบางทีมันมันดีอย่างนะ มันเป็นการส่อสันดานของคนที่ทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจ ออกมา ง่ายที่สุด ง่ายมาก เพราะว่าทุกคนเป็นพยานหมด ป้านุชมานั่งคิดตอนที่ออกมาจากชีวิตเขาว่าเออไอ้วันนั้นมันก็โชว์ได้ว่าเออทำไม ผู้หญิงคนนี้จะต้องออกจากการแต่งงานนี้หรือสมรสกับผู้ชายคนนี้ โอ้ยออกมานุจรี Where is my champagne? Where is my alcohol? เหล้าฉันอยู่ตรงไหนแชมเปญฉันอยู่ตรงไหน เพราะบ้านมันรกไงฮะ ห้องเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีที่ป้านุชจะมีห้องตู้คล้ายๆตู้เย็นเล็กๆเก็บไวน์ไว้ อยู่ตรงซอกเข้าใจไหมคะ อยู่ตรงซอก ถ้าเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่เห็นว่ามันจะมีเก้าอี้นั่งโต๊ะแล้วมันจะบังอยู่ถูกไหมคะ เขาใจร้อน เขาจำไม่ได้ เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน เขาเลยจำไม่ได้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน แล้วด้วยด้วยด้วยอาการมึนเมา ถูกไหมคะ มันก็เลยยิ่งมองไม่เห็น ก็โดยการจิกใช้เราว่า มันอยู่ที่ไหน เสียงดังลั่นมาก จนพี่สาวเขาคุณเดบบี้ หน้าคงน่าเสียนะคะว่าน้องชายเขาไร้มารยาทกับเราซึ่งทุกคนชมป้านุชหมดว่าโอ้นุชอาหารอร่อยมากเธอจัดบ้านดี สุดยอดเลยเนี่ย เป็นบุญปากนะได้กินอาหารไทยวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ที่ไหนได้แต่น้องชายเขามาจิกเราแบบนี้ มาใช้คำพูดหยาบคายกับป้านุชป้านุชก็นั่งเฉยๆนะคะป้านุชนั่งเฉยๆก็ให้เขาสงบจนพี่สาวเขาบอกเธอนั่งเฉยๆเดี๋ยวฉันไปเอาเอง เดี๋ยวฉันไปหาหาแชมเปญให้น้องฉันเอง เพื่อนป้านุชนะคะที่เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษป้านุชมาแล้วก็เพื่อนที่ทำงานที่สปา ก็ขอตัวกลับ เพราะว่าเขาเขาเขาส่งสายตาให้ป้านุชเพราะเขารู้เรื่องบ้างแล้วอะนะคะเขาก็รู้เรื่องบ้างแล้วเขาก็ส่งสายตาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนละกันนะคะเพราะว่าบ้านฉันอยู่ไกลแล้วก็ว่าไปจริงๆแล้วเขาก็อยู่ดึกก็ได้แต่เขาไม่อยากอยู่ เราก็บอกเออขอโทษนะแล้วก็พาแขกไปส่งที่รถเราบอกเออขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้เพื่อนที่ทำงานสปาเขาก็รู้แล้วค่ะแต่ก็ประมาณว่า เขาก็ไม่ได้ออกความเห็นอะไรเขาก็ ไม่อยากยุ่งยุ่งเกี่ยวนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเขาดีแต่ประมาณว่าเขาก็แบบ เฮ้ยใจเย็นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนที่เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ คนนี้เกิดราศีเดียวกันเขาจะบอกว่าเธอทนมาได้ยังไง เธอจะทนอีกนานเท่าไหร่ เธอจะอยู่ไหวไหม ถ้าเธอไม่มีที่ไปมาอยู่บ้านฉันก่อนได้นะช่วงนั้นเนี่ยเขายังไม่มีลูกเขามีแต่แฟนนะคะเราสนิทกันมาก บอกก็เดี๋ยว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 รอดูสักพักนึงอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าอาจจะต้องเคลียร์เรื่องร้านป้านุก็บอกว่าแบบนี้นะคะ กว่างานคืนวันนั้นกว่าจะเสร็จนะคะคุณชายเหมือนเดิมเมา หายหัวขึ้นห้องหลับไปเลย ทุกอย่างรกเลอะใครทำคะป้านุชค่ะ ทำความสะอาด มาเป็นแม่บ้าน มาเป็นเมีย มาเป็นนางบำเรอ มาเป็นให้จิกให้ด่าให้ใช้ ให้ทำร้ายจิตใจสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกาย เรามานั่งคิดเออเนาะ เคยพูดนะเคยพูดก็ทำความสะอาดไปก็พูดกับตัวเองไปว่าเออทำไมก็ไม่มีผัวแบบ ธรรมดาธรรมดา นะมีผัวเป็นนักธุรกิจ มันดีไหมมันก็ดีนะคะมันดีแรกๆมันดีช่วงแรกๆพอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนหมดเพราะว่าเพื่อนที่เขาสังคมด้วยนะคะและด้วยธุรกิจที่เงินทำให้คนเปลี่ยนนิสัย เงินทำให้คนเปลี่ยนนิสัย เพราะว่าป้านุชเคยทะเลาะกับเขาอยู่ช่วงหนึ่งว่า ทำไมเธอไม่ทำแบบนี้ทำไมเธอไม่ฟังฉันบ้าง เขาพูดไงรู้ไหมคะ ฉันเป็นคนหาเงิน ฉันเป็นพระเจ้า เธอไม่มีสิทธิ์มาพูดอะไร เธอต้องฟังฉัน นะคะนี่อีกประเด็นหนึ่งที่ป้านุชมานั่งฉุกคิดหลายๆเรื่องว่าเออ อยู่ไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ศักดิ์ศรีเราเริ่มต่ำลงไง ศักดิ์ศรีเราเริ่มเริ่มลงลงแล้วแล้วยิ่งน้องเขาญาติพี่น้องเขาเขาว่าเรามาดูดเงินน้องชายเขาทั้งๆที่เราเปิดร้านนะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ทุกคนน่าจะมีละชีวิตคู่ที่แบบไปในลักษณะที่แบบมากันดีๆแล้วสุดท้ายมาปุ๊บหล่น นะคะมันมีทุกคนแต่อยู่ที่ว่าถ้าเราไปพร้อมๆกันแล้วเราคุยกันเนี่ยมันก็จะไปได้รอดๆแต่ถ้าบางคนอยู่อย่างเงี้ยแล้วไม่ยอมตามกันเงี้ยยังไงคุณก็ไม่รอดอย่างประเด็นของป้านุช ไปไม่รอด นี่คือประเด็นหนึ่งที่ว่ามานั่งฉุกคิดแล้วเออตั้งแต่เรื่องตำรวจโยนความผิดให้เรา นะโยนความผิดให้เรา ไม่ support แล้วก็มาหลอกใช้เรานะคะเอาเราไปประจานกับเพื่อนว่าเออ งานสกปรกอะเขาไม่ทำหรอกเขาให้ป้านุชทำเสียศักดิ์ศรีก็เสียความรู้สึกนะคะแล้วก็จะมาจนเรื่องสปานะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะมาเอาเงิน ในธุรกิจนี้ได้ แต่ป้านุชไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาเงินในธุรกิจที่เขาทำได้มันเริ่มไม่แฟร์แล้วไง ป้านุชนี่โชคดีอย่างว่ามีคนเตือนมีเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีที่บางคนเขาเห็นแล้วแบบเธอรู้หรือเปล่า เธอระวังนะ โดยเฉพาะคนที่เขาให้ป้านุชกู้เงินที่ธนาคารเนี่ยค่ะเขาเป็นคนบอกว่าเธอไม่รู้หรอว่าถ้าเกิดธุรกิจของเธอทำแล้วได้เงิน เขามีสิทธิ์มาเอาเงินครึ่งหนึ่งของเธอเลยนะ แล้วเธอล่ะ เธอมีสิทธิ์อะไรที่จะได้เงินจากเขาไหมสามีไหม เขาทำงานเหมืองแร่ไม่ใช่เหรอเขามีเงินเป็นกี่ล้านเธอรู้หรือเปล่า นี่ก็เลยมานั่งฉุกคิดว่าเออนี่จริงนะ ถึงแม้ว่าเราจะจดทะเบียนสมรสมานะคะ แต่ทะเบียนสมรสเราได้ระบุแล้วว่าถ้า การแต่งงานครั้งนี้ ไม่มีผลสำเร็จหรือมีการ ล้มเหลวในการแต่งงานคุณไม่มีสิทธิ์นี่ไม่มีสิทธิ์นั่น ฉะนั้นเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ แล้วเขาจะไม่มีสิทธิ์มาเอาเงินของเราได้อย่างไร เพราะอะไรเพราะป้านุชไม่ได้ทำหนังสือว่าเขาก็ไม่มีสิทธิ์เขาทำของเขาฝ่ายเดียวไง เข้าใจความหมายไหม คือเขาทำของเขาฝ่ายเดียวฝ่ายเราเราไม่ได้ทำ เราก็มานั่งฉุดใจคิดแล้วเออว่ะ เพราะถ้าเกิดถ้าเขาเป็นหนี้ ป้านุชเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปใช้หนี้กับเขาใช่ไหม ป้านุชไม่มีความรู้ด้านกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็นะคะก็มานั่งฉุกคิดว่าเออเลิกกับเขามันด้วยหลายๆสาเหตุ ไม่ใช่เพราะว่าเขากินเหล้าแล้วเมาหรือไปนอนกับผู้หญิงนะคะ มันเรื่องของเงินด้วยค่ะ เรื่องของเงินที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่แฟร์ นะมันไม่แฟร์แล้วเขาเหมือนเขามาเอาเปรียบเรา มันก็เป็นการตัดสินใจได้ง่ายที่สุดคือการ ปิดร้าน เลิกกับผัว นะคะ แล้วก็ ต้องมารีบเคลียร์ใช้หนี้ละ ก็ย้ายออกจากมานะคะป้านุชก็เอาที่ หยิบออกมาได้นะคะก็อย่างที่บอกก็คือแค่เครื่องออกกำลังกาย นะคะเพื่อน ที่ป้านุชจะไปเช่าอยู่บ้านเขาเขาบอกไม่เอาไอ้นี่เหรอไม่เอาไอ้นี่เหรอจนมานั่งทุกวันนี้เออลุงนี้เอาชุดเบญจรงค์ออกมาขายก็หลายแสนอยู่นะ นึกเสียดายอยู่แต่ก็นะมันผ่านไปละ มันมันผ่านไปละ ไม่เป็นไรเอาที่เราแบกไปได้ก็บางรูปนะคะรูปภาพบางรูปเนี่ยป้านุชก็ไปฝากไว้บ้านเพื่อนที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษทุกวันนี้ก็ให้เขาไปแล้วเพราะรู้สึกว่าเราไม่มีที่จะห้อยไง แล้วภาพเนี่ยมันมีมูลค่าเข้าใจไหมคะภาพเนี่ยเขาเป็นคนชอบไปซื้อพวกงานศิลปะนะคะแล้วก็ราคาเป็นแสนนะคะถ้าเก็บไว้นานๆก็คงจะได้หลายแสนอยู่นะคะแต่เราก็แบบ เราไม่มีที่เก็บไงขนาดของที่สปาป้านุชเนี่ยพอเราไปไว้ที่ในสปาจากบ้านของคุณชายไหมแล้วเราก็ไปไว้ที่สปาพอเราไม่มีสปาเนี่ยมันเราไม่มีที่ สมบัติป้านุชที่เรียกว่าสมบัติป้านุชเนี่ยมันก็กระจายไปอยู่บ้านเพื่อนคนนี้หน่อยนึงไปอยู่บ้านเพื่อนคนนี้หน่อยนึงไปอยู่บ้านคนนู้นหน่อยนึง เพราะช่วงนั้นคิดยังคิดอะไรไม่ออกว่าเออเอาของทุกอย่างไปฝากไว้ที่โกดังก็ได้คือไปเช่าโกดังแล้วก็แบบใส่ทุกอย่างหมดเลยแล้วค่อยมาตีตลาดขายทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ย มันคิดไม่ทัน สมองนี่ตื้อมากป้านุชนี่ผอมแบบผอมแล้วดำ หน้านี่ก่อย ไม่มีรูปภาพอย่าไปดูเลยไม่สวยตอนนี้สวยกว่าเยอะเลย ใช่ไหมคะพอเอาของเก็บบ้านคนนี้ทีคนนี้ทีคนนี้ทีก็เข้ามาอยู่ กับบ้านเพื่อน นะคะเข้ามาอยู่กับบ้านที่เราขอเขาเช่าแบ่งเช่าห้อง คุณชายเขาก็ โทรมาช่วงป้านุชจะเก็บของประมาณอีกสักสองสามวันวันสุดท้าย กิ้วชายไอเด็กเนี่ยมันก็มาช่วยมันก็น่ารักนะคะนำมาช่วยไม่ไม่เป็นไรนุชลีดิฉันมาช่วยนิดๆหน่อยๆฉันมีเวลา ก็มีอยู่ช่วงนึงป้านุชออกไปข้างนอกก็กลับมา โทรศัพท์ป้านุชเนี่ยยังไม่ได้ตัดสายนะคะโทรศัพท์เนี่ยเผื่อของลูกค้าโทรมาอะไรประมาณนี้นะคะเราจะได้บอกว่าเราปิดร้านก็โทรศัพท์เนี่ยอาจจะปิดอันสุดท้ายประมาณนี้นะคะแต่คุณชายเขาโทรมา เขาก็มาพูดจาใช้คำว่า ไม่รู้พูดออกอากาศได้หรือเปล่า My ball is big เข้าใจความหมายเข้าใจความหมายนี้ไหม เขาหมายถึงว่าเขาน่ะ คุณเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรเขาได้ไม่ว่าในเรื่องกฎหมายหรือฟ้องหรืออะไรของเขาก็แล้วแต่เนี่ย เขาบอกว่า I don't วันนี้ต้องไปหาหมอ ก็เดี๋ยวอีกสักสิบนาที เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปานุชมาต่อดีไหม ก็คุณชายเขาบอกว่า เขาเนี่ยขาใหญ่ ว่าปานุชไปทำอะไรกับเขาไม่ได้หรอก จะไปฟ้องหรืออะไรเนี่ย ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเน่ะไปทำให้เขาขายหน้า ขายหน้าเข้าไหนคะ ว่าเดินออกจากการสมรส เขาเป็นนักธุรกิจ การที่คุณแต่งงานกับนักธุรกิจเนี่ย ถ้านักธุรกิจไม่มีการสมรส บางคนนะ ป้านุก็ไม่ไม่รู้ว่าคิดเข้าใจถูกหรือเปล่านะ แต่น่าจะใช่ส่วนใหญ่เขาจะให้ความเชื่อมั่น กับนักธุรกิจที่มีครอบครัว มีลูก มีภรรยา แต่ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีชีวิตที่มั่นคงเนี่ย พวกคนธุรกิจทำธุรกิจด้วยกันเนี่ย บางทีเขาก็ไม่ให้ความ เชื่อถือ เข้าใจปะ ประมาณนั้นเขาก็มาบอกว่าป้านุชทำให้เขาขายหน้า ชีวิตเขาขายหน้า เพราะว่าเธอออกจากชีวิตฉัน ถ้าใครติดตามช่องป้านุชเนี่ย มาแบ่งความคิดเห็นหน่อยซิว่า ป้านุชคิดถูกไหมที่ออกมาจากชีวิตคู่กับสามีฝรั่งคนนี้ ป้านุชน่ะอยากออกตั้งแต่ตอนที่เขาให้ป้านุชน่ะรับผิดชอบ ตอนที่รถเขาประสบอุบัติเหตุด้วยซ้ำว่าถ้าเกิดตำรวจมาเจอรถฉันกลางถนน เธอเป็นคนบอกตำรวจได้ไหมว่าเธอเป็นคนขับรถทั้งๆที่ป้านุชอยู่บ้าน ป่วยเป็นหวัดไม่สบาย เขาเอาความผิด โยนให้เราเฉยเลยเพราะเขากลัวจะติดคุกเขากลัวว่าเขาจะเสียบริษัท แต่ตอนนี้ เราเดินออกมาเงียบๆเขาโทรมาขู่กรรโชกว่าเธอทำให้ฉันทำให้ชีวิตฉันขายหน้า ใครกันแน่ ใช่ไหมคะ ป้านุชก็เลย ฟังข้อความ แต่ความที่เราไม่รู้อีกนั่นว่าไอ้ข้อความนี้เราสามารถเก็บเราไปเปิดที่ศาลได้ ใช่ไหมคะ ไอ้เด็กกิวชายเนี่ยไอ้พนักงานคนนี้เขาก็ฟังเขาบอกนุชลี ฉันสงสารเธอจังเลย ดีแล้วล่ะที่เลิกกับเขา เขาน่ากลัวมากเลยนะเขาขู่เธอแบบเนี้ย เธอจะโอเคไหมอยู่อะไรอย่างเงี้ยบอกก็คงโอเคแหละเพราะตอนนี้ฉันมีที่อยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าป้านุชอยู่ที่ไหนย้ายไปอยู่ไหน เขาไม่รู้ นะคะเขาไม่รู้ประมาณนั้น ก็นี่แหละค่ะนี่คือเรื่องราวหนึ่งที่รู้สึกว่าการที่เราแต่งงานกับผู้ชายมาเนี่ย จากหน้ามือเนี่ย เป็นหลังตีนนะที่เขาเรียกอะ หน้ามือลงตีนเนี่ยประมาณเนี้ย นะเสียความรู้สึกเสียใจมากแต่ก็ ดีแล้วค่ะที่ออกมาป้านุชยังบอกเออ ตอนนี้ฉันจะได้ไม่เครียดละมาเครียดอย่างอื่นแทนชีวิตก็จะต้องมาเริ่มอะไรใหม่ละ เสียใจอยู่สัก นานอยู่ นานอยู่นะคะ แต่อย่างน้อยเราก็มีที่ไป นะคะ เราก็เริ่มอะไรล่ะ ป้านุชก็เริ่มติดต่อนะคะ ติดต่อที่ทำงาน ป้านุชนี่เป็นคนมี connection เรื่องเพื่อนค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงที่ทำงานออกไปตามแบบงานโชว์ งานโยคะอะไรเงี้ย ก็เผอิญ อาจารย์ที่เขาชวนป้านุชเนี่ยไป ฝึก เออไม่ใช่ไปฝึกเสียไป ไปโปรโมทร้านเขาอะนะคะ ร้านนวดไทยของเขานะ ที่เขาเป็นฝรั่งอะนะคะ ทุกคนที่โตรอนโตรู้จักเขาหมด เขาก็รู้เรื่องนี้ว่าเราอะเลิกกับสามีเรา นะคะ พอมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็อยากจะมาส่งลูกค้ามาให้เราในย่านของเรา เราก็บอกว่าเราไม่ได้อยู่แล้ว เราปิดร้านแล้วอะไรเงี้ย เขาก็เห็นใจ เขาก็ชวนป้านุชไปทำงาน บอกถ้าเธอสนใจมาทำงานกับฉันก่อนได้นะ เนี่ยจะเป็นดีสำหรับเป็นเกียรติสำหรับร้านฉันมากเลย ถ้าเธอมาทำงานร้านฉัน เหมือนเดิมค่ะ อะไรที่เราคว้าไว้ได้เราก็ต้องคว้าไว้ก่อน โดยเฉพาะเรื่องงาน แล้วป้านุชก็สนิทกับเขาค่อนข้างดี เราทำงานเป็นทีมเวิร์กดีนะคะ เราแล้วอย่างป้านุชพูดภาษาอังกฤษค่อนข้างคล่อง ในเรื่องที่เราทำนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเออ งั้นเดี๋ยวฉันขอเคลียร์เรื่องร้านให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวฉันจะเริ่มไปทำงานกับเธอ แล้วฉันจะบอกล่วงหน้า โอเคไหม ป้านุชก็ใจชื้นละ หนึ่ง เรามีที่อยู่ละ ใช่ไหมคะ เรามีที่อยู่ เรามีที่ทำงานรอเราละ เรามีที่ทำงานที่จะรอเราละนะคะ จากเขาจะให้เปอร์เซ็นต์หรือให้อะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่เรารู้แล้วว่ามีคน เปิดแขนอ้อมแขนรับเราละ เพื่อนที่รู้จักกัน เฮ้ยเธอไหวไหม เธอมาอยู่กับฉันไหม เพื่อนฝรั่งนะ ส่วนใหญ่จะเพื่อนฝรั่ง เพราะว่าช่วงนั้นป้านุชไม่รู้จักคนไทย พี่ที่อยู่ร้านอาหารไทย เขาก็ถามว่า เอ้ย เธอมาซื้อร้านต่อจากพี่ไหม หรือมาทำร่วมกันก็ได้ อะไรประมาณนี้ แต่ไม่เอาค่ะ ร้าน พี่เขาสกปรก แล้วยิ่งแบบ <laughs> ถ้าใครฟังเรื่องเก่าๆของป้านุชนะคะ ประมาณว่าคุณนายให้ป้านุชเนี่ยตัดหั่นเต้าหู้ที่เป็นเชื้อราแล้ว แล้วขายผัดไทย จะบ้าเหรอ คนทำงานสกปรกนี้ป้านุชไม่ทำ แล้วเราเป็นคนทำงานเครื่องสำอาง เราไฮจีนค่อนข้างสูง เข้าใจป่ะคะ เรารู้สึก ไม่เอาอ่ะ ก็เลยชีวิตเริ่ม พลิก จากงานสปา ก็มาเป็นงานนวด แต่ใจเนี่ยก็ยังอยากทำงานสปาอยู่นะคะ เพราะรู้สึกว่าเออเราก็ชอบตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยพยายามทำใบสมัคร แต่ประเด็นก็คือ ป้านุชเนี่ยพักชีวิต พักชีวิตมาอยู่บ้านเพื่อนที่ให้เช่าเนี่ยประมาณสัก สักเดือนมั้งมั้งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งจะรู้สึกว่า พร้อมละพร้อมที่จะทำอะไรละป้านุชไม่ได้ติดต่อกับคุณชายเลยนะไม่ได้ติดต่อไม่ได้โทรหา เขาก็ไม่รู้ว่าป้านุชอยู่ที่ไหนนะคะป้านุช ไม่ได้บอกใคร แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงว่าคุณชายน่ะ เขารู้ที่อยู่ป้านุชได้ยังไง เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ย ป้านุชได้หนังสือ จากธนาคาร นะคะหนังสือจากธนาคารว่า เราอ่ะจะต้องไปรับผิดชอบ บ้านที่คุณชายเขาเป็นคนซื้อ แล้วป้านุชเนี่ยไปเซ็น เป็นผู้ค้ำประกัน มาอีกแล้ว พายุมาอีกลูกแล้ว เนี่ยนะคะถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวเข้ามาติดตามชมป้านุชนะคะป้านุชอยากเมาส์ Nuchy Story Telling Thai Canada นะคะว่าผู้หญิงคนนี้ ร้านก็ปิดแล้ว พนักงานก็ไปแล้ว ออกจากผัวก็จากบ้านเข้ามาแล้วก็ยังมีสิ่งที่ เขาเรียกอะไรอะตามมารเหรอ กรรมเหรอ <laughs> ไม่รู้อะไรล่ะทั้งกรรมทั้งมาร ตามมาอีก ยังแปลกใจแล้วเขาไปเอาข้อมูลว่าเราอยู่ตรงไหน ได้ยังไง เพราะช่วงนั้นป้านุชก็ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนเอ่อเอ่อที่อยู่นะคะยังไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่ที่ใบขับขี่ น่าจะเป็นเพราะว่าธนาคาร ถ้าให้เดานะถ้าให้เดาเพราะว่าตอนป้านุช ย้ายบ้านปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปเคลียร์เรื่องเงินที่กู้จากธนาคาร ธนาคารอ่ะเขาก็เริ่มทำข้อมูลใหม่ของป้านุชหมดใหม่หมดเลยตึ๊ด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 พอป้านุชรู้ว่าป้านุชจะอยู่ตรงนี้ เขาต้องการที่อยู่ใหม่ของเรา ถ้าเดาไม่ผิด คุณชายเขาน่าจะไปที่ธนาคารแล้วไปขอข้อมูลของป้านุช เพราะว่าเขาก็เป็นโคไซตอนป้านุชยืมเงินจำได้ไหม โอเคไหมคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันว่าจากตรงนั้นน่ะที่ป้านุชจะต้องไปรับผิดชอบ เรื่อง mortgage เรื่องการส่งค่าบ้านของคุณชายเขาเนี่ย เขาจะให้ป้านุช ใช้ หนี้ ค่าบ้าน จำนวนเท่าไหร่ แล้วทำไมป้านุชจะต้องเป็นคน จ่ายให้เขาแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเขามาโยนความรับผิดชอบให้ป้านุชรับผิดชอบตรงนี้เพราะว่าเขาบอกว่าป้านุชเป็นคนค้ำประกันบ้านหลังนี้ เครียด โอเคนะคะเดี๋ยวมาฟังกันป้านุชต้องไปโรงพยาบาลแล้วแล้วเดี๋ยวมาคุยกันนะคะว่าเรื่องที่จะต้องไปหาหมอวันนี้ คืออะไรติดตามช่องนะคะป้านุชอยากเมา แล้วเจอกันค่ะ Nice to meet you. Bye.